สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Extraction คนระห่ำภารกิจเดือด จะมันขนาดไหนไปชมกันครับ Extraction หนังในปี สองพันยี่สิบ กำกับโดยแซมฮาร์เกรฟ และได้ดาวนักแสดงอย่างคริสแฮมเวิร์ธเป็นพระเอก หรือที่เรารู้จักกันอย่างดีในนามทอร์เรื่อง Avengers นั่นเอง เมื่อเขาเป็นทหารรับจ้างผู้แก่งกล้า ต้องมาทำภารกิจเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยลูกชายของมาเฟีย ผู้มีอำนาจในแวดวงอาชญากรรม และต้องบุกเข้าไปในรังโจรที่มีแต่อาชญากรรม นักค้ายา หรือแม้กระทั่งเด็ก คุณเคยประสบปัญหากับการดูหนังและติดโฆษณารบกวนหรือไม่ เราขอเสนอเว็บ donung ขีดฟรี เว็บดูหนังขีดฟรีไม่มีโฆษณา เริ่มเรื่องมาจากพระเอกของเราไทเลอร์เรกที่กำลังต่อสู้ทำภารกิจบางอย่าง และดูเหมือนว่าเขาจะบาดเจ็บสาหัส และมันก็ทำให้เขาย้อนนึกถึงเรื่องเลือนลางในอดีตกับใครบางคน จากนั้นภาพก็ตัดไปที่สองวันก่อน ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในมุมไบประเทศอินเดีย เด็กนักเรียนหนุ่มโอวี่ที่เลิกเรียนและไปหาขนมกินกับเพื่อนต่อ ก่อนจะกลับบ้านสุดหรูที่มีบอดี้การ์ดยืนรอหน้าบ้านเต็มไปหมด เมื่อหัวหน้าบอดี้การ์ดเห็นเขากลับมาก็รีบลุกจากการประชุมมาต่อว่าโอวี่ทันที เลิกเรียนแล้วให้กลับบ้านทันทีห้ามไปไหนเด็ดขาด โอวี่ก็ตอบรับ แต่เมื่อตกดึก โอวี่ก็แอบออกไปเที่ยวผับ และเพื่อนของเขาได้ชวนโอวี่ออกมาลองสูบยาข้างนอก จู่ๆก็มีตำรวจเดินเข้ามาหาพวกโอวี่ แล้วก็ยิงเพื่อนเขาทิ้งและลักพาตัวเขาไป เช้าวันต่อมา ซาจู หัวหน้าบอดี้การ์ดได้เดินทางมาที่เรือนจำเพื่อมาเจอพ่อของโอวี่พร้อมกับบอกเขาว่ากลุ่มคู่อริอาเมียอาซิฟได้ลักพาตัวโอวี่ไป ทำให้พ่อของโอวี่นั้นไม่พอใจอย่างมาก และบอกให้เขาพาโอวี่กลับมาให้ได้ ไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าลูกของซาจูทิ้งซะ ซาจูจึงได้นำเรื่องมาบอกกับภรรยาของเขา และทำให้ภรรยาของเขาไม่พอใจอย่างมาก จึงบอกให้จ่ายเงินค่าไถ่ไปให้หมด แต่ว่าเงินกลับไม่พอที่จะจ้างคนหรือจ่ายค่าไถ่ เพราะว่าถูกอายัดไว้หมดแล้ว ซาจูจึงบอกว่าเขามีอีกวิธีหนึ่งและจะจัดการเองทั้งหมด ตัดภาพไปที่ออสเตรเลีย ไทเลอร์ที่ออกมา hang out กับเพื่อนๆ และกระโดดลงน้ำไปจากหน้าผาสูง และนั่งสมาธิสงบจิตสงบใจ ทำให้เขานึกถึงเรื่องในอดีตที่มีเด็กคนหนึ่ง และเมื่อเขากลับถึงบ้าน ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งรอเขาอยู่ที่หน้าบ้าน พร้อมกับบอกว่ามีงานยากมากให้เขาทำ ช่วยเหลือตัวประกันที่เป็นลูกชายของนักค้ายาที่ถูกคู่อริจับตัวไป ซึ่งนั่นก็คือโอวี่นั่นเอง เธอก็ได้ย้ำไทเลอร์อีกว่า งานนี้มันยากและมันเสี่ยงชีวิตอย่างมาก แต่ไทเลอร์ก็ยืนยันที่จะทำภารกิจนี้อย่างแน่นอน หลังจากการประชุมเสร็จ ไทเลอร์ก็ออกปฏิบัติตามภารกิจตามที่เขาวางแผนไว้ทันที โดยไทเลอร์จะทำทีเป็นคนส่งเงิน เมื่อเขาได้รับโทรศัพท์จากอีกฝ่ายแล้ว เขาก็จะถูกจับตัวไปที่บ้านหลังหนึ่ง ฝ่ายที่จับตัวโอวี่ไปนั้นก็จะถามถึงเงินค่าไถ่ แต่ไทเลอร์ก็ต่อรองว่าจะให้เงินเมื่อได้เห็นตัวประกัน เมื่อตกลงกันได้ อีกฝ่ายจึงโชว์ให้เห็นโอวี่ที่เป็นตัวประกันก็ปลอดภัยดี หลังจากนั้นไทเลอร์จึงถูกนำตัวให้ไปเอาเงิน ในระหว่างนั้นเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ชื่อว่าจีก็ได้ยิงใส่อีกฝ่ายเพื่อส่งสัญญาณให้ไทเลอร์ไปจัดการคนที่เหลืออยู่ทันที ในที่สุดไทเลอร์ก็ได้ทำการช่วยเหลือโอวี่ได้สำเร็จ โดยมีจีคอยช่วยเหลือเขาและพาโอวี่ไปที่จุดนัดพบตามที่วางแผนเอาไว้ ด้านอาเมียอาซิฟที่อยู่บนดาดฟ้า เต็มไปด้วยเด็กที่กำลังถูกลงโทษเพราะขโมยเงินของเขาไป มีผู้พันได้แจ้งมาว่าโอวี่ได้ถูกพาตัวไปแล้ว ทำให้อาเมียไม่พอใจอย่างมาก และสั่งปิดเมืองเพื่อตามล่า ด้านไทเลอร์เมื่อลงมาจากรถก็เตรียมของเพื่อจะเดินหน้าไปที่เรือและมุ่งหน้าไปที่จุดนัดพบ ด้านเรือที่จอดรอรับไทเลอร์กับโอวี่ก็ได้ยินเสียงบางอย่างใต้เรือ ทำให้ต้องลงไปดู แต่ก็โดนกำจัดทั้งคู่ ด้านนิกที่กำลังรอเงินงวดสุดท้าย ก็กลับโดนเบี้ยวไม่ยอมจ่าย ทำให้พวกเขาดูหงุดหงิดมาก แถมยังขาดการติดต่อจากคนบนเรือ ทำให้เพิ่มความหงุดหงิดมากขึ้นไปอีก เธอจึงได้ติดต่อกับจีที่กำลังเฝ้าเรืออยู่ห่างๆ จีจึงอาสาไปดูที่เรือให้ แต่ทว่าเมื่อเขาลุกขึ้นก็โดนยิงจนเสียชีวิต ด้านนิกก็สังเกตเห็นเรือตำรวจกำลังขับตรงไปยังเรือของพวกเขา จึงรีบแจ้งไทเลอร์พร้อมกับบอกว่ามีใครบางคนที่อยู่ในป่ากำลังตรงไปหาเขาอีกด้วย ด้านไทเลอร์จึงรีบพาโอวี่วิ่งหนี ซึ่งในจังหวะนั้นก็มีเฮลิคอปเตอร์ออกมาตามล่าพวกเขาด้วย ไทเลอร์ก็รีบพาโอวี่วิ่งไปที่รถ และระหว่างทางก็ได้เจอกับฝ่ายตรงข้าม แต่พวกเขาก็รอดมาได้และขับรถออกไป แต่ทว่าเมื่อขับรถไปได้สักพัก ก็มีตำรวจมาขวางทาง จึงถอยรถและขับไปอีกทาง และทำให้โอวี่ได้พบกับซาจูที่ไล่ตามพวกเขามา ไทเลอร์ได้บอกไปว่าซาจูไม่ได้ทำงานให้พ่อของนายอีกต่อไปแล้ว ฉันนี่แหละทำงานให้พ่อของนาย และอีกอย่างพวกตำรวจก็เป็นพวกของมัน ถ้านายอยากรอดก็เชื่อฟังฉันซะ ทำให้โอวี่เลิกพยายามที่จะกลับไปหาซาจู เมื่อไทเลอร์ขับรถพ้นจากตำรวจไปได้ เขาก็ถอยหลังและชนรถของซาจูทันที หลังจากนั้นจึงรีบพาโอวี่หนีไปที่ตึก ด้านเจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามพวกเขามาติดๆ แต่ก็ถูกไทเลอร์กำจัดไปจนหมด เมื่อถึงดาดฟ้าแล้ว เขาก็โยนโอวี่ไปที่ตึกข้างๆเพื่อหลบหนี จากนั้นเขาจึงกระโดดตามไป เมื่อพวกเขาลงมาจากดาดฟ้าก็เจอกับซาจูและได้ต่อสู้กัน ทำให้ทั้งคู่ตกลงไปจากระเบียง แต่ก็ยังลุกขึ้นมาสู้กันไม่เลิก แต่ในระหว่างที่ไทเลอร์กำลังจะจัดการซาจูได้ จู่ๆก็มีรถพุ่งเข้ามาชนเขาทำให้เขากระเด็นออกไป ซาจูจึงรีบลุกขึ้นมาและจัดการกับไทเลอร์อีกครั้ง แล้วค่อยไปจัดการกับเจ้าหน้าที่ที่จับตัวโอวี่ไว้ เมื่อเขาจับตัวโอวี่ได้แล้ว จู่ๆก็มีรถขับพุ่งเข้ามาชนเขา ทำให้เขากระเด็นออกไป ซึ่งคนที่ขับรถคันนั้นก็คือไทเลอร์นั่นเอง ไทเลอร์ได้พาโอวี่ขับหนี แต่ในระหว่างนั้นก็มีรถและเฮลิคอปเตอร์เจ้าหน้าที่ขับตามพวกเขาไม่เลิก ไทเลอร์จึงบอกโอวี่ให้ขยับมาหาเขาเพื่อกระโดดลงจากรถ ทำให้รถพุ่งชนไปข้างหน้าและเกิดการระเบิดขึ้น ด้านอาเมียได้รับแจ้งว่ารถของไทเลอร์และโอวี่ระเบิด เขาจึงบอกให้พวกเจ้าหน้าที่ค้นหาศพที่ติดอยู่ในซากรถให้เจอ ด้านไทเลอร์และโอวี่ได้มาหลบอยู่ที่โกดังแห่งหนึ่ง นิกก็ได้โทรศัพท์มาแจ้งเขาว่าซาจูทำงานให้กับพ่อของโอวี่และเขาเคยเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ พ่อของโอวี่หรือมหาจันทร์หลอกใช้พวกเราและไม่ยอมโอนเงินรอบที่สองให้ พร้อมกับบอกอีกว่าเพื่อนทั้งทีมตายหมดแล้ว ดังนั้นเธอจึงบอกให้ไทเลอร์ทิ้งโอวี่เอาไว้และหนีไป แต่ไทเลอร์ก็ไม่ได้ตอบอะไรไปแล้วก็กดวางสาย โอวี่ก็ได้ถามกับไทเลอร์ว่าไทเลอร์จะทิ้งเขาเอาไว้ใช่ไหม ซึ่งไทเลอร์ก็ปฏิเสธไปและบอกกับเขาว่าจะไม่ทิ้ง ด้านซาจูที่รอดมาได้แบบไร้สภาพเลือดเต็มหน้า ก็มาหาที่พักและเขาก็ได้ดูสภาพหน้าของเขาและจับดั้งหักกลับมาที่เดิม จากนั้นเขาก็ได้โทรไปหาภรรยาของเขาให้เก็บเงินและพาครอบครัวหนีไปซะ ด้านไทเลอร์พยายามจะขโมยรถเพื่อพาโอวี่หนี จู่ๆแก๊งเด็กค้ายาของอาเมียก็เข้ามาทำร้ายไทเลอร์ และไทเลอร์ก็ไม่อยากเอาจริงนัก แต่ทว่าแก๊งเด็กพวกนั้นพยายามจะฆ่าเขา เขาเลยต้องจัดการเด็กพวกนั้นให้หมด จากนั้นก็ได้พาโอวี่ไปหลบข้างล่างใต้ท่อระบายน้ำ และโทรขอความช่วยเหลือจากแกสปาให้มาช่วย ในที่สุดแกสปาก็มาช่วยไทเลอร์ไว้ได้ทัน และพาไปที่บ้านของเขาก่อน ด้านเด็กแก๊งค้ายาก็โกรธเป็นอย่างมากที่โดนไทเลอร์ทำร้าย พวกเขารีบมาแจ้งอาเมียที่พวกเขาเจอไทเลอร์แถวแถวตลาด พร้อมกับขอที่จะเป็นคนฆ่าไทเลอร์ และจะยอมตัดนิ้วอีกข้างถ้าอาเมียยอม ด้านอาเมียก็ตอบตกลงและบอกให้พวกเขาเก็บนิ้วเอาไว้ ด้านไทเลอร์ก็ขึ้นมาดูโอวี่และทั้งสองคนก็ได้คุยกัน ทำให้เราได้รู้ว่าไทเลอร์นั้นเคยมีภรรยา แต่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว และก็มีลูกชายวัยหกขวบ แต่เสียชีวิตไปแล้ว แต่เขาไม่ได้อยู่ตอนที่ลูกของเขาเสียชีวิต เนื่องจากเขาไปประจำการที่อัฟกานิสถาน โอวี่ก็ได้ปลอบใจเขาก่อนที่ไทเลอร์จะออกไป หลังจากนั้นไทเลอร์ได้ไปนั่งคุยกับแกสปา แกสปาก็ได้บอกกับไทเลอร์ว่าถ้าช่วยเด็กคนนี้ครอบครัวของเขาอาจจะเป็นอันตราย เนื่องจากโอวี่มีค่าหัวสูงมาก และพร้อมกับบอกว่าให้ฆ่าโอวี่ซะ ถ้าไทเลอร์ไม่ทำเขาจะเป็นคนทำเอง และเราก็จะได้เงินมหาศาลไม่ต้องมาทำงานลำบากแบบนี้อีก แต่ไทเลอร์ไม่ยอม ทำให้ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด โอวี่มาเห็นเข้าก็เลยถือปืนออกมายิงใส่แกสปาทันที ทำให้เขาเสียชีวิต โอวี่ตกใจมาก ทำให้ไทเลอร์ค่อยๆเดินเข้าไปหาเขาและเก็บปืนจากโอวี่ โอวี่ก็ได้ร้องไห้ออกมายกใหญ่ ไทเลอร์จึงได้พูดว่าเขาจะพาโอวี่กลับบ้านให้ได้ จากนั้นเขาก็ได้โทรไปหาซาจูเพื่อนัดพบ และได้บอกให้ซาจูพาโอวี่ออกไปจากที่นี่ ส่วนไทเลอร์จะล่อพวกเจ้าหน้าที่ไว้ให้เอง โดยไทเลอร์ได้ไปแอบซ่อนที่ชั้นบนเพื่อยิงล่อเจ้าหน้าที่และเปิดทางให้ซาจูพาโอวี่หนีไปได้ แต่เมื่อขับไปได้สักพัก รถก็ติดเนื่องจากการตั้งด่านทำให้ซาจูตัดสินใจจะพาโอวี่เดิน ซึ่งในจังหวะที่พวกเขาคิดว่าข้ามไปได้แล้ว จู่ๆเจ้าหน้าที่อีกคนก็เรียกตัวพวกเขา ซาจูจึงบอกให้โอวี่ถอดหมวกออกตามที่เจ้าหน้าที่สั่ง ซึ่งในจังหวะนั้นเองซาจูก็จัดการยิงใส่เจ้าหน้าที่ จากนั้นพวกเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณรอบๆก็มาสมทบและตามล่าซาจูกับโอวี่ ทางด้านของอาเมียและผู้พันที่เห็นด่านทั้งสองถูกโจมตี ก็บอกให้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ไปสมทบช่วยเหลือ หลังจากที่ซาจูได้พาโอวี่ไปซ่อนตัวแล้ว เขาก็ได้ออกไปจัดการกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมด แต่เจ้าหน้าที่มากเกินไป เขาจึงสู้ไม่ไหวและเรียกให้ไทเลอร์มาช่วยเขาที่สะพาน ด้านนิกก็ได้เรียกพรรคพวกของเธอมาช่วยกันสมทบกับไทเลอร์ ทั้งสามคนพยายามยิงจัดการพวกเจ้าหน้าที่ ด้านโอวี่ที่หลบอยู่ในรถเมล์ก็พยายามจะหาที่หลบใหม่ เนื่องจากเริ่มไม่ปลอดภัย และเจ้าหน้าที่ก็ใกล้จะถึงตัวเขา ซาจูก็ได้ลุกขึ้นและจัดการกับพวกเจ้าหน้าที่ทั้งหมด แต่เขาก็โดนซุ่มยิงจนเสียชีวิต ผู้พันที่กำลังเล็งยิงไทเลอร์อยู่นั้น ก็ถูกนิกจัดการซะก่อน ด้านไทเลอร์ตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส และเขากำลังจะสลบไป เขาได้นึกถึงอดีตอันเลือนลางของครอบครัวของเขา โอวี่จึงได้วิ่งไปหาไทเลอร์ ไทเลอร์บอกให้โอวี่วิ่งไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อหนีไป แต่โอวี่ก็ไม่ยอมไปและจะพาไทเลอร์ไปด้วย แต่ไทเลอร์ก็ขอร้องให้เขาหนีไปให้ได้ โอวี่จึงยอมและรีบวิ่งไปทันที ด้านไทเลอร์ก็ลุกขึ้นเฮือกสุดท้ายเพื่อจัดการกับพวกเจ้าหน้าที่ จนสุดท้ายเขาก็สามารถกำจัดฝั่งตรงข้ามไปได้หมด ทำให้นิกดีใจมาก และในจังหวะนั้น เด็กแก๊งค้ายาก็ได้ยิงเข้าไปที่ไทเลอร์ ทำให้ไทเลอร์ล้มลงและคลานไปที่ริมสะพาน ซึ่งในจังหวะนั้นเอง นิกก็พยายามที่จะยิงไปที่เด็กคนนั้น ทางด้านโอวี่ที่เห็นไทเลอร์เจ็บก็รีบวิ่งไปหาเขา และเมื่อไทเลอร์ยืนขึ้น ความทรงจำของเขาเกี่ยวกับลูกชายก็กลับมาอีกครั้งแบบไม่เลือนลางอีกต่อไปแล้ว จากนั้นเขาก็ตกจากสะพานลงไปในน้ำทันที นิกจึงรีบพาโอวี่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีไปได้สำเร็จ หนึ่งเดือนต่อมา นิกก็ได้ตามล่าฆ่าอาเมียได้สำเร็จ ส่วนโอวี่ก็ได้กลับมาเรียนอีกครั้ง และโอวี่ก็ได้ติดนิสัยมาจากไทเลอร์ ซึ่งนั่นก็คือ เวลาที่เขาต้องการสมาธิ เขาจะกระโดดลงไปในน้ำเพื่อนั่งสมาธิทุกครั้ง และเมื่อโอวี่ว่ายขึ้นมาก็พบว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างๆสระน้ำ และหนังก็จบลงครับ สรุปแล้วใครบางคนที่ยืนอยู่ข้างๆสระนั้นก็อาจจะเป็นไทเลอร์ที่รอดชีวิตแน่ๆ ไม่น่าจะเป็นใครอื่นได้ และสำหรับเนื้อเรื่องก็ถือว่ามีฉากให้ได้สะใจกันแบบแทบจะทั้งเรื่องเลยทีเดียว หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ หากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะครับ ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง